โจ๊กหมูไม่ไข่ไม่ขิง by เด็กดื้อการไฟ
รถเรามันโคตรรถเที่ยวมาก
Fararim Story คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ อาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม เตือนแล้วนะ อีอี
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Fararim Story ทุกคนคือช่วงนี้มันใกล้สงกรานต์แล้วใช่ไหม แล้วฟิล์มรู้สึกเบื่อที่กรุงเทพมาก เพราะว่าทุกปีอ่ะฟิล์มเล่นอยู่แต่กรุงเทพตลอดเลย ปีนี้ฟิล์มก็เลยทำการเหมารถสองแถวนะครับ ที่แบบมีเครื่องเสียง เพื่อที่จะไปเล่นวันไหลพัทยา เอ้ย วันไหลบางแสน และฟิล์มก็ได้ทำการชวนเพื่อนๆไปแล้วนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ตกลงนะครับว่าจะไปด้วยกัน แต่ว่ายังไม่มีใครรู้ว่าฟิล์มจะพาไปทำอะไร ฟิล์มก็เลยมีเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งอย่างให้เพื่อนนะครับ นั่นก็คือฟิล์มได้ทำการนะครับสั่งเสื้อกลุ่ม ไม่ถึงเสื้อกลุ่มสิ หรือว่าเสื้อกลุ่มวะ ก็คือไปเลื่อน feed เจอเพจหนึ่งนะครับ แล้วเห็นว่าลายเสื้อมันน่ารัก ฟิล์มก็เลยสั่งมาหลายตัวเลย เพราะว่าจะได้ใส่กันเป็นแก๊ง จะได้ถ่ายรูปออกมาแบบ อุ๊ย เรามาเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย อยากมี moment นี้บ้าง เพราะว่าไม่มี moment นี้มานานแล้วทุกคน แต่ฟิล์มยังไม่ให้ทุกคนดูหรอกว่าฟิล์มสั่งลายอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันวันจริงเลยดีกว่า
จะไปไหนกันจ๊ะ
วันไหลบางแสนจ้า
ที่
ที่หยด
พี่
<laughs> เฮ้ย
แต่วันไหลบางแสนวันนี
ชุด น่ารัก้
ได้ยังชุด
เราจะฉันกูไม่ได้เล่นน้ำเลย
ก็วันนี้พาไปเปิดซิงอีบอมยังไม่ได้เล่นน้ำเลยสงกรานต์อ่ะ
บอมยังไม่เล่นเลย
จริงเหรอ
ใช่ฉันไม่ออกเลย
แต่ตัวบวมแล้วนะ
เล่นน้ำไม่เล่น
ตัวบวมแล้วนะ
เล่นน้ำไม่ได้เดี๋ยวเปียกแล้วห่างออก
ใช
เออ
เดินไม่ได้
่ใช่
แล้วยังไง
ต้องลงทะเล
แล้วยังไงพูดสิ วันนี้
วันนี้รู้ยังว่าฉันมีเซอร์ไพรส์ให้พวกเธอ
เซอร์ไพรส์อะไรอีกอ่ะ
ไปอะไร
เอาบอกว่าไม่เซอร์ไพรส์สิพวกเธอรู้ยังว่าวันนี้เราไปบางแสนเราจะ ไปเล่นตรงไหนอะไรยังไงรู้ไหม
ไม่รู้
นั่นแหละเซอร์ไพรส์เดี๋ยวไปถึงก็รู้ แล้วหล่อนจะแต่งตัวอย่างนี้กันไปเลยเหรอ
อ้าว
ไม่ใช่แต่งไงอ่ะ
แต่งไงอ่ะ
เออก็วันไหลอีดอกมือ
เออ
วันหลังก็ต้องแต่งนี้ปะต้องแต่งนี้ปะเนี่ยต้องแต่งนี้ปะ
กูจะไปเต้นกูจะไปเต้น อืม
ไม่มันจะไม่ดูแรงไปหรอไปอย่างนี้เลยเหรอ
มันก็ดู
ไม่แรงนะธรรมดาชิคมาก
ได้นะ
ชิลมาก
ไม่แต่ว่าเราต้องเรียบร้อยก่อนหรือเปล่าแล้วเราค่อยไปเปิดตัวที่นู่น
เออก็จริง
เออแต่กูไม่มีชุดแล้วไง
เออเดี๋ยวคนมันจะเห็นก่อนเนาะมันจะไม่เซอร์ไพรส์
ไป แต่กูก็
นึงนะ
แล้วยังไงอ่ะเราต้องแต่งตัวยังไงอ่ะแล้วคือมากันคนละธีมเวอร์
ฉันอ่ะเลื่อนฟีดเจอเพจหนึ่งชื่อว่า OK Apparel
อือฮึ
มาเป็นเสื้อที่ผลิตจากใยฝ้ายแท้ 100%
ก็สลัดได้เองนะ
อันนี้น่าจะนานอยู่
เอา โอ้ยจริงเหรอโอ้ยอยากใส่อ่ะมันต้องใส่สบายนะตัวนี้
ฉันก็เลยสั่งมา
มีเรื่องไหมล่ะ
ปะเนี่ย
ใช่ตัวนี้เลยสวยไหม
โอ้ยดี สวยเนื้อผ้านิ่มมาก
อ่ะเห็นไหมแล้วใส่แล้วดูดี
ดูดี
ใส่สบายเหมาะกับการใส่นั่งไปบางแสนก่อน
จุ
เพราะเราจะได้คอกได้อย่างแบบ
หลับ
ด้วยใหญ่ธรรมชาติ ได้ไหมดีไหม
มาไปเอามาให้เลือกหน่อยสิ
ค่ะ
เออ
มีเลือก
สั่งมาหลายสีอยู่เดี๋ยวมาให้ดู
มีเลือกไหม ได้
โอเค
ไม่อีกอย่างหนึ่งอ่ะเราต้องถ่ายรูปกลุ่มด้วยไง
อ่า
เราต้องถ่ายรูปกลุ่มรูปอะไรอย่างงี้ก็เลยอยากให้มันมี feel แบบว่าอาศัยเสื้อแบรนด์เดียวกันแก๊งเดียวกันจอ
มาด้วยกัน ถูก
คนท้องใส่ได้ไหม
ย
คนท้องใส่ได้
ไม่ว่าจะคนท้องคนแก่เด็กคนพิการคนสวยคนไม่สวย
เลยใจมึง อ๋อ
หรือผีใส่ได้หมด
เฮ้ย
เฮ้ย โอเคเอามาเลย
เฮ้ยอิสระอิสระ
เดี๋ยวไปเอาก่อนมาแม่เลือกเลยเลือกเลย
อ้า อุ้ยขอที่เข้ากับ
ฉันขอตัวสีชมพูได้ปะ
เข็มขัด
นี่ที่แจสีชมพูถูกต้อง
ฉันขอสีฟ้าแข็งกรุดเว้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ใส่เป็นแฝดเหรอ
เป็นแฟน
ไม่นะ อันนี้สวยกว่า
เอ้าทำไมอย่างนั้น
ไม่นี่เห็นปะเขามีอันนี้ด้วยนะเนี่ย
อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ลองดูให้ในกล้องดูเห็นปะ
การันตีทูการันเตอร์หรอ
ใช่ การันตีทูการันเตอร์
อุ้ยอ๋อว่าเขาแบบ
น่ารัก น่ารัก
เป็นผ้า cotton จาก USA
สวยมาก
ถูกต้องเขานำเข้าจาก USA เลยนะ
อุ้ยหล่อเลิศมาก
ใช่และราคาไม่แพงเลย
เฮ้ยของฉัน
จริง
น่ารักอ่ะ
ใส่เลยได้ไหมหรือยังไงเพราะว่า เราจะได้เข้าเซเว่นได้อย่างไม่เขินอายตอนนี้
ใช่
ได้ใส่เลย
ตอนที่มึงใส่ชุดนี้มึงไม่เขินบ้างเหรอไอ้เหี้ย
เริ่มเขินละ
นี่ครับ
โอ้ยเรามีไซส์หรอเนาะ
มี
นี่ค่ะ
ทุกไซส์จริง
โถ เรื่องเขาทำมาดี
อีแจงตัวนี้ตัวใหญ่ไปปะเนี่ย
ไหน
ตัวนี้ใหญ่ไปไหมตัวนี้ไซส์อะไรเนี่ย XL
XL ชีแจงเขาใส่โอ
ไม่เผื่ออาจจะอยาก oversize ไง
ไม่ชีแจงเขาใส่ oversize
ใส่ oversize ได้อันนี้ไซส์อะไรเนี่ย
เวอร์เนี่ย
นี่ไซส์ M ฉันใส่ไซส์ M
อืม
ภาพรวมโอเค
ภาพรวม
เออพอดีนะดูแบบ
ก็ชอบตัวนี้นะ
เห็นปะใส่แล้วดู
นี่น้องแมวเลย
ไม่มันผ้าดีมากเลยอ่ะ
ใช่ผ้าดีจริง
โอ้โห
แล้วสกรีนเขาน่ารักมาก
นิ่ม ถูกและลายเขามีเยอะ
ใช่
เออเป็นลายแบบเหมือน
มาก จริงประมาณ 2 ล้านกว่าลายอะ
รักโลกอ่ะ
อยากสั่งเหมา
ใช่
เลือก
อ่ะ
มาแซม
ให้ตาแฉะ
อันนี้ฉันใส่อย่างนี้
สั่งเหมาไปใส่ที่ญี่ปุ่นได้ปะ
ได้
อุ้ยเลิศเนาะ
เดี๋ยวฉันส่ง contact ให้แบบเพจอะไรอย่างเงี้ยที่ฉันไปเจอมาคือบังเอิญเจอแล้วแบบนึกถึงพวกเธอ
อุ้ยได้เลย โอ้ สวยอ่ะ
สวยจริง
เออเดี๋ยวสั่งเดี๋ยวสั่ง
เออเออดูเป็นแบบ เกิร์ลแกรงอืม
อ่ะเป็นธีมเป็นธีม ใส่เปลี่ยน
เฮ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยเฮ้ย
เหี้ย
อันนี้เล่นเหรอ
เออเล่น
ขอบคุณนะที่เล่น
เออ ก็เล่นให้ไงโหไม่ขำเลย
คืออะไร
อ่ะตอนนี้ออกมากันแล้ว
โอ้ยสวยแล้วคือพอใส่สีฟ้าแล้วมันดูผ่องออร่าอยู่นะ
กูกับอีฟิลลิ่งเหมือนผัวเมียกันอะตอนเนี้ย
ว้าย
จริงเป็นแบบ
เออแต่ฉันเป็นผัว
คู่รัก
ว้าย
ใครเป็นอุ้ย
เฮ้ย
ฟิลลิ่งเป็นลูก
ว้ายโอเคนะ
ซื้อไปให้แฟนได้ไหมอ่ะ
อุ้ยเธอซื้อไปให้แฟนสิ
อยากซื้ออะอยากซื้อไปให้แฟนอะแต่ไม่มี
ฮะ อุ้ยแหม
นอยอ่ะ
โอเคโปรโมทเหรอหรือยังไง
โปรโมท โปรโมท
อันนี้คือขายเสื้อหรือขายตัวเองงงไปหมดแล้ว
ขายตัวเองแล้วตอนเนี้ย
โอเคภาพรวมเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ บางแสนนะคะทุกคน
ภาพรวมตอนนี้คือเหมือนเรามาด้วยกันแล้ว เพราะว่าเราเป็นแก๊งโอเคแอปเพเรียล
โอเคแอปเรียล นี่ค่ะ
1 hour later.
แดนตอนนี้เราก็อยู่บนรถกันเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะขับรถสองแถวไปวน
ขับเองเลยเหรอโอ้โหดูดีนะนี่
ไม่
เลิศอ่ะ
เราขับเอ้ยไม่ใช่ดิอะไรนะ
ไปวนข้าวหลาม
เออมีวันเข้าลาว
นอนไหมลูก
อ อกแล้ววันนี้ไม่ค่อยได้นอน
นอนหน่อยนอนหน่อย
ก็อยู่กับน้องๆหลายคนเลยอ่ะเข้ามาดูว่าแต่ละคน
Enjoy
Enjoy ค่ะไม่ร้อนหรอก
แต่งตัวยังไงบ้าง
Enjoy enjoy
ทักทายหน่อยทักทายหน่อย
ทักทายกล้องหน่อย
จ้าไม่ร้อนจริง
วันนี้เราเป็นโคโยตี้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เต้นเฮียอะไรไปทั้งตัวเลยเนี่ยไอ้ดอก
คนโสดเขาเป็นอย่างนี้หรอ
ไม่รู้
ไม่
แต่ฝนมาแล้วแน่นอน
หรอ
ไปเสี่ยงดวง
ฝนมาหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเสื้อสวยมากวันเนี้ย
วันนี้ถ้าใครงวงเงียใครเกาะแขนเกาะขากูตรง ถ้าใคร
ดู
ตบ
มาเป็นทีมมาเป็นทีมฮัลลาฮัลลามีป้ามีลายป้าตัวนี้อ๋อตัวนี้ไม่มีลายตัวนี้คนละลาย
มึงล็อกเลย
ก็มีหลายแบบ
เนี่ย
ก็ใครที่ติดตามช่องทางนี้ก็จะได้เห็นว่าเผื่อปีหน้าอยากมาเที่ยวที่นี่เผื่อมา plan แล้วก็แบบจะได้แบบหาเสื้อเก๋ใส่
เออ
เงี้ย
แต่วันนี้เราไม่ได้มีลุคเดียวนะ
ใช่เรามีหลายลุค
เออเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนลุค
เราจะมีลุกไปนั่งขับด้วยค่ะ
<laughs> อ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกัน
เฮ้ยโอเค
โจ๊กหมูไม่ไข่ไม่ขิง by เด็กดื้อการไฟฟ้า
ตอนนี้พักเบรกเข้าเซเว่นแป๊บหนึ่ง
จะตายแล้วร้อนมาก
<laughs> สนุกอยู่นะแบบ
คนเยอะมาก
แต่เสียงเพลงมันดังไปหน่อยอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเราพูดก็ดูเป็น
ใช่
feel joy feel อะไรไป
อาจจะหลุดรั่วบ้าง
ใช่ ก็ตาม feel เนาะ joy สงกรานต์นานๆทีเป็นยังไงบ้างน้องไม้วันนี้
ดู
ตัวไม่เคยเปียกเลยค่ะเพิ่งเปียกครั้งแรกตื่นเต้น
จริงเหรอ
พี่ฟิล์มพามาทำอะไรก็ไม่รู้
เออโทรเสี่ยวโทรเสี่ยว
เสื้อสวยมากพี่ฟิล์มเปลมาจากไหน
จริงหรือเปล่าอันนี้เตรียมกันหรือเปล่า
ไม่
อ๋ออันนี้ไงแต่งตัวโป๊
หันหลังอะ ลายอีดอกสวยจริง
เป็นผู้ชายมาแต่งตัวแบบนี้ไม่ถูกนี่
เออ
เออใช่
ผู้ชายใส่เสื้อแบบนี้
วันนี้เอาจริงนะหนูไม่ได้อยากกินแบบนี้นะ
เอาเหรอ
นี่ค่ะเลย อยากใส่เสื้อยืดธรรมดามากกว่า
อยากใส่แบบนี้ใช่ปะ
ถูกต้อง
ได้เดี๋ยวพี่เอาให้มีอีกตัวหนึ่ง
ได้นะ
อันนี้เราจะไปไหนต่อ
เดี๋ยวไปวนมาเส้นข้าวหลามอีกรอบหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งใช่
เส้นเนี้ยนะ อันนี้คือเส้นข้าวหลามเหรอ
อันนี้เส้นขาออก
อ๋อ
เรา มาจากบางแสนไง
อ่า
เรามาเส้นลงผ่านบางแสนแล้วก็วนมาตรงอ่างศิลาอ่างศิลาเสร็จแล้วมาทางออกข้าวหลามแล้วเราวนเข้าข้าวหลามอีกรอบหนึ่ง
ไปแล้วตอนเนี้ยกี่โมงแล้ว
บ่ายสาม
บ่ายสาม
บ่าย 3:40
คือบ่ายสามเขาก็เล่นกันแล้วทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะรีบออกมากันทำไม ร้อน
แล้วที่นี่ถึงตี 3
หรือว่ารอบหน้าเราจะทำเป็นเนียนนั่งบนรถให้คนสาดน้ำแล้วเราก็นั่งเยี่ยวไหม
หนูคิดอยู่ตอนแรกในหัวสมอง หนูคิดอยู่แต่หนูไม่ได้กลัวอะไรหนูกลัวกลิ่น
ก็กินเนาะ
โอ้กินกันใหญ่เลยเนาะ
หิวแม่
มันใช้พลังงานเยอะไง
เอา นายบอกจะเปลี่ยนชุด
อะไร
นายบอกจะเปลี่ยนชุด
เดี๋ยวเปลี่ยนจะให้เปลี่ยนเลยเหรอ
อ๋อเปลี่ยนเลย
เอาเลยเหรอเปลี่ยนเลยเหรอ
เปรี้ยวๆเลย
จะโดนตีป่ะถ้าเปลี่ยนชุดอะ
มีกล้องสองเหรอ
อะไรนะ
มีกล้องสอง
มีกองสองอยู่แล้ว
มีก๊อกสองด้วยเหรอเนี่ย
เราจะมาชุดเดียวไม่ได้
ชุดนี้ก็น่ารักแล้วนะ
เดี๋ยวเรามีชุดเด็ดกว่านี้
โอ้ชุดนี้ก็น่ารักแล้วเนี่ย
อ่ะ ถ้างั้นเปลี่ยนเลยไหม
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยเนาะโอเคเดี๋ยวมาเจอกัน
เธอ ใส่ ใส่เสื้อกลับด้านปะ
ใส่เสื้อผิดด้าน เฮ้ยแล้วมันสวยอ่ะด้านหลังมันสวยอ่ะ
ใช่
จะโดนต่อยปะ จะโดนต่อยไหม มาพักบ้างเปิดอีกแล้ว เปิดอีกแล้ว อะไรนะ
เต้นตั้งแต่กี่โมง
อะไรนะ
เต้นตั้งแต่กี่โมง
3 โมง
อันนี้คือถ่ายแบบเรียวๆเลยนะ คือเสื้อใส่สบายมากแล้ว feel แบบคือเข้าได้กับทุกลุคทุกคน จริงๆไม่ว่าจะใส่ไปทะเล ใส่ไปเล่นสงกรานต์ใส่ไปเที่ยวปกติ ใส่อยู่บ้าน คนอ้วนเขาก็มีไซส์ คนผอมเขาก็มีไซส์ คือเขามีทุกไซส์เลย อย่างวันนี้เพื่อนฟิล์มก็ใส่ไซส์ 2XL ก็ยังมีทุกคน และที่สำคัญเขาผลิตจากใยฝ้ายจาก USA 100% ทุกคนเห็นว่าลุคแรกฟิล์มใส่เสื้อสีฟ้าใส่กางเกงสีขาว ก็น่ารัก ฟิล์มใส่แบบอย่างนี้ก็เข้า ก็คือสามารถใส่ได้ทุกคนจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นใคร ก็โอเคแอปเดียวนะคะ ฝากทุกคนเข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยฟิล์มรับประกันแน่นอนว่า มันสวยจริงๆ เพราะว่ามันไม่ได้มีลายแค่นี้ มันมีลายเยอะมาก ทุกคนลองไปเลือกดูเลย
รถเรามันโคตรเลิศ ไม่ว่าจะเป็น
เฮ้ยมึงถามอะไรวะ
เลิศมากเขียวมาก
ยั่ว
เย็นมากเย็นมาก
ยังไง
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ เสื้อใส่สบายมาก ถูกและสวยด้วย
ว่า
ดูดิ เราก็กลับมาถึงบ้านแล้ว
แม่กายรู้สึกยังไง
สบาย
สบาย
ผ้ามันหนา
พี่เจ๋งรู้สึกยังไง
เหมือนแบบ
แค่พอเปียกน้ำแล้วมันไม่เห็นเนื้อหนังมัน
เนาะมันไม่ได้โป๊เห็นไหมใส่เล่นสงกรานต์ได้เลย ปีหน้าจองเลยนะคะยังไงพี่ฟิล์ม
ใส่สบาย
สีดำนะคะ
ดูดิเท่ปะล่ะ
ดูข้างหลังไงล่ะ
ใครก็ใส่ได้
นี่
ทรงเอทรงซอใส่ได้หมด
ขอบอกนะคะ
ว่าลายสวยมาก
ไม่เห็นเนื้อหนังเลยพี่เจงงานหลังหน่อย
อันนี้ก็เป็นอีกลาย
ไม่เปียกเลยไม่เห็นลาย
ที่ไม่เหมือนใคร
เราควรสนับสนุนเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบว่าเนื้อผ้าที่รักโลก
ใช่
แล้วก็ถูกมันแบบใส่สบายแล้วก็เหมาะสำหรับวัยรุ่นอย่างเรา
เขาผลิตจากเส้นใยธรรมชาติ 100%
ถูก
นำเข้าจาก
แล้วนี่แอบสงสัยอย่างหนึ่งคือแบบพอมันโดนน้ำโดนสีโดนอะไรแบบน้ำคลอรีนอะไรเงี้ยทำไม
มันไม่ลอกใช่ไหม
มันไม่ลอก
ใช่
เพราะว่าเคยซื้อตามตลาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันลอกมันออกมาเป็นแบบแผ่น
ไม่ต้องบอกก่อนว่าเนี่ยเขาใช้ระบบสกรีน DTG ซึ่งเป็นใช้สีจากประเทศญี่ปุ่น และสีก็เป็นสีที่ปลอดภัยไม่มีสารตกค้างเลย
luxury
สุด
มันดีนะเนี่ยแสดงว่ามันน่าจะแบบว่าอยู่กับเราได้อีกนาน
ใช่ และนอกจากที่เขาใช้สีจากประเทศญี่ปุ่นแล้วเนี่ยเขายังมีระบบ DTL ที่มีเครื่องเดียวในไทยด้วย
ก็ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องหันไง
ไม่แต่ว่าความเนื้อสีอะไรมันแบบ
มันชัดใช่
มันถูกต้องมันถูกต้อง
มันไม่ลอกเลยใครก็ใส่ได้
แล้วหน้าโมนาลิซาคือแบบนึกว่าเอามาจาก
เอามาจากฝรั่งเศสเลย
ถูกอันนี้เป็นแบรนด์
ไม่ใช่
อะไรนะ
อันนี้เป็นแบรนด์ไทย
แบรนด์ไทยเป็นแบรนด์ไทย
แบรนด์ไทยแล้วก็สนับสนุนแบรนด์ไทย
ถูกจดลิขสิทธิ์อย่างถูกต้อง หากใครสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ TikTok Lazada Shopee Facebook หรือช่องทางต่างๆเดี๋ยวฟิล์มจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลยสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอลากันไปแค่นี้ดีกว่าเนาะเพราะว่าเราก็ไปเล่นน้ำไปอะไรมากันเหนื่อยแล้ว
โอเคแอปเรียว
บ๊ายบาย
ทุกคนตอนนี้ก็ผ่านสงกรานต์มาแล้วนะครับบอกเลยว่าสนุกมากเป็นการเล่นน้ำสงกรานต์ที่แบบไม่ได้รู้สึกสนุกแบบนี้มานานมากๆแล้วก็วันนี้ฟิล์มอยากให้ทุกคนเห็นภาพนะครับว่าเสื้อเขาเนี่ยมันสามารถ match ได้กันหลายลุคและอีกอย่างฟิล์มรู้สึกชอบเนื้อผ้าเขามากๆเพราะว่าเนื้อผ้าเขาว่ามันไม่บางอย่างที่ทุกคนเห็นปะคือเราเล่นน้ำอ่ะมันไม่เห็นเนื้อหนังเลยผ้าเขาหนาแต่ว่าผ้าเขานุ่มแล้วผ้าเขาเนี่ยซักง่ายแห้งไวมากเพราะว่าปกติเวลาไปเล่นน้ำสงกรานต์อ่ะพวกดินสอพองอ่ะจะต้องซักหลายรอบหน่อยและอีกอย่างยิ่งเป็นเสื้อดำอ่ะยิ่งเห็นชัดเลยถ้าเกิดแบบมันซักออกไม่หมดอ่ะแต่เนี่ยฟิล์มซักเครื่องไปแค่รอบเดียวก็คือได้เลยเดี๋ยวฟิล์มให้ดูลุคเต็มๆว่าเป็นยังไงนะครับเราสามารถ match ได้แบบหลายแบบเลย ทุกคนอันนี้ฟิล์มก็คือเอามา match กับกางเกงยีนนะครับนี่ เห็นปะแค่นี้ก็ออกจากบ้านได้แล้วแค่นี้ก็เท่แล้วไม่ต้องแบบอะไรเยอะเลยอ่ะ ดูดิ เห็นไหมล่ะ หรือว่าจะเอามาใส่เป็นเสื้อข้างในนะครับแล้วก็ใส่เป็นพวกเสื้อยีนแจ็คเก็ตคลุมอย่างเงี้ยก็เท่ทุกคน นี่ แถมให้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อแขนกุดที่เพื่อนฟิล์มใส่ในคลิปนะครับ เนี่ยเราก็เอามา match อย่างเงี้ย ใส่ไปทะเลสวยมาก เห็นไหมทุกคนว่ามันสามารถ mix and match ได้เยอะมากๆ แล้วก็วันนี้นะครับ ก่อนที่จะจากกันไปเนี่ย ฟิล์มมีข่าวดีมาบอก คือตอนที่ฟิล์มไปบางแสนเนี่ย ฟิล์มลืมหยิบเสื้อไป3ตัวนะครับ นี่ ฟิล์มก็เลยจะเอามาแจกทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ กติกาไม่มีอะไรมากเลย เพียงแค่กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ คอมเมนต์อะไรก็ได้ทุกคน อะไรก็ได้เลยที่แบบรู้สึกว่าถ้าฟิล์มอ่านแล้วฟิล์มน่าจะชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คอมเมนต์ไหนถูกใจฟิล์มสุดนะครับ 3 รางวัลก็เอาไปเลย รางวัลละ1ตัว โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวฟิล์มขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะ บ๊ายบาย อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะ อยากให้อ่ะ